สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่อ่านให้ฟัง Podcast นะคะ วันนี้นะคะอยากชวนคุยเรื่องที่หลายๆคนอาจกำลังสงสัยหรือกำลังประสบปัญหาอยู่นะคะว่าทำยังไงให้มีวินัย เพราะถ้าคุณอยากไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเงิน ลดน้ำหนักหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ วินัยคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์เทคนิควิธีง่ายๆ 7 เทคนิคด้วยกันนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างวินัยได้ในทุกๆวันค่ะ มาดูเทคนิคที่1นะคะ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่าเพิ่งไปตั้งเป้าใหญ่ค่ะ เริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน เช่น จัดเตียงทุกเช้า ล้างจานทันทีหลังกินข้าว แค่นี้ก็เป็นการสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเราแล้วนะคะ เทคนิคที่2 ทำให้มันง่ายที่สุดค่ะ อยากเป็นคนตื่นเช้า วางนาฬิกาปลุกให้ไกลจากเตียงค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่กดสนูป และเราก็จะต้องลุกไปปิด อยากออกกำลังกาย เตรียมชุดไว้ข้างเตียงเลยนะคะ ตื่นมาก็จะได้ใส่ได้เลย อยากกินผักเยอะๆนะคะ ซื้อผักมาใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ จะได้หยิบกินได้ง่ายๆ เทคนิคข้อที่3 เอาชนะตัวเองครั้งละ5นาที สมองเราเนี่ยชอบต่อต้านนะคะ เวลาที่เราต้องทำอะไรนานๆ งั้นเราก็ต้องหลอกล่อมันนะคะ โดยบอกกับตัวเองว่าเราจะทำกิจวัตรนี้เนี่ยแค่5นาทีก็พอ พอเริ่มทำแล้วนะคะ เราก็จะมักทำต่อได้เองโดยอัตโนมัติ อย่างเช่น เราตั้งใจว่าอยากอ่านหนังสือแค่5หน้าก็พอนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเรามักจะอ่านหนังสือได้เกิน5หน้าทุกครั้งเลย เทคนิคข้อที่4ค่ะ สร้างระบบติดตามผล ทำปฏิทินติ๊กถูกทุกวันที่ทำได้ตามเป้านะคะ ให้ติ๊กถูกลงไปค่ะ หรือจะใช้เป็นแอปติดตามนิสัย ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยจะใช้เป็นแอป Notion ในการติดตาม Habit Tracker นะคะ พอเห็นว่าเราทำได้หลายวันติดเนี่ย ก็จะเสียดายนะคะ ไม่อยากที่จะหยุดทำ เทคนิคข้อที่5ค่ะ ให้รางวัลตัวเองนะคะ ทำได้ตามเป้า7วันติด ให้รางวัลตัวเองหน่อย ทำได้30วันก็ให้รางวัลที่ใหญ่ขึ้น แต่ต้องระวังนะคะ อย่าให้รางวัลที่ขัดกับเป้าหมายของตัวเอง เช่น อย่าให้รางวัลเป็นขนมหวาน ถ้าเป้าหมายคือการลดน้ำหนัก เทคนิคข้อที่6 เล่าให้คนอื่นฟังค่ะ บอกเพื่อน บอกครอบครัว ว่าเรากำลังทำอะไร หรืออาจจะโพสต์ลงโซเชียลก็ได้นะคะ จะได้มีแรงกดดันนิดๆนะคะ ให้ต้องทำ แถมบางทีเนี่ยอาจจะได้เพื่อนที่กำลังทำเป้าหมายเดียวกันกับเราก็ได้นะคะ เราจะได้มีแรงบันดาลใจมากขึ้นเนาะในการที่จะลงมือทำ เทคนิคข้อที่7 อย่าท้อถ้าพลาด พลาดวันหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เริ่มใหม่พรุ่งนี้ พลาดอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มใหม่ได้ สิ่งสำคัญนะคะ คืออย่าให้การพลาดครั้งเดียวเนี่ยกลายเป็นการพลาดไปเลย ทริคสุดท้ายที่อยากจะฝากกับคุณผู้ฟังนะคะ ให้จำไว้ว่าวินัยที่ดีที่สุดคือวินัยที่เราทำได้จริง อย่าไปกดดันตัวเองค่ะ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆลงมือทำนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะคะ ว่ามีเทคนิคอะไรดีๆ ในการสร้างวินัยกันบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ